สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ปัญหานะครับ ไฟเตือนน้ำมันนะครับ ในรุ่น Phantom สองร้อย กุญแจบน ไฟเตือนน้ำมันที่โชว์ที่เรือนไมล์นะครับ เวลาน้ำมันหมดไม่เตือนนะครับ สาเหตุเป็นเพราะเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับเสีย เซ็นเซอร์ตัวนี้มีชื่อว่า thermistor นะครับ นี่ครับ thermistor ผมก็ สั่งมาจาก อะไรมาจาก ออนไลน์นะครับเนี่ยครับสั่งมาจาก ออนไลน์ มันเป็นของ Isuzu นะครับ คือเรายกมาทั้งตัวเลยครับ ประมาณสามร้อย นิดๆนะครับ แต่เราจะเอาแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ เราก็จะทำการบัดกรีตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่เนี่ยครับใส่เข้าไปแทน นี่ครับ พอเราบัดกรีเสร็จแล้วมันก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับ เอาอันใหม่นะครับ เตรียมใส่เข้าไปแทน ก็ใส่ให้มันอยู่ตำแหน่ง เดิมนะครับ มันจะได้เตือนให้ได้ระดับความสูง นี่ครับ เซนเซอร์ที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้ ตัวเซนเซอร์หรือ thermistor เนี่ยของรถยนต์นะครับเพราะจริงของรถยนต์มันจะทนกว่า นะครับ ของทนรถยนต์จะทนกว่า แล้วไอ้ เราไม่จำเป็นต้องซื้อของใหม่นะครับ ชุดลูกลอยที่ผมมาซื้อมาเนี่ย คือเราไปซื้อตามร้านอะไหล่เชียงกงก็ได้นะครับ บางที่ก็อาจจะมีแยกขาย ครับ ราคาอาจจะถูกกว่านะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปขอบคุณครับ